บรรยากาศตักบาตรเทโวโรหณะจังหวัดตราดคึกคัก วัดคีรีวิหาร พระอารามหลวง และวัดตะกาง แรงงานต่างด้าวชาวมอญจำนวนมาก แต่งกายชุดประจำชาติ ตักบาตรร่วมกับพุทธศาสนิกชนชาวไทยครับ บรรยากาศการจัดพิธีตักบาตรเทโวโรหณะในพื้นที่จังหวัดตราดเป็นไปด้วยความคึกคัก โดยที่วัดคีรีวิหารพระอารามหลวง ตำบลชำราก อำเภอเมืองตราด พุทธศาสนิกชนชาวตำบลชำรากและใกล้เคียงร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเทโวประจำปี 2558 โดยเยาวชนจำนวนมาก ร่วมแต่งกายเป็นนางฟ้า นางสวรรค์ อสุรกาย และพระภิกษุสงฆ์ร่วมรับบาตร ตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชน ว่าเป็นวันที่เสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเทศนาอภิธรรมปิฎกโปรดพุทธมารดา ในขณะที่บริเวณวัดตะกาง ตำบลตะกาง อำเภอเมือง จังหวัดตราด นอกจากพุทธศาสนิกชนชาวไทยจำนวนมากร่วมตักบาตรเทโวโรหณะแล้ว กลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวมอญหรือชาวพม่าจำนวนมาก แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสวยงาม และผู้ชายนุ่งสโลงซึ่งเป็นเอกลักษณ์อันสวยงามของชาวมอญ ร่วมพิธีตักบาตรร่วมกับพุทธศาสนิกชนชาวไทย ทำให้บรรยากาศของการจัดงานเป็นไปด้วยความคึกคัก นายอภิเดชบุญล้อม นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะกางกล่าวว่า ชาวมอญมีความผูกพันกับพุทธศาสนามาอย่างแนบแน่น รวมถึงมีประเพณีที่จูงใจให้ผู้คนใกล้ชิดกับศาสนามาหลายชั่วอายุคน และคนไทยเชื้อสายมอญต่างก็รวมใจกันสืบสานประเพณีของบรรพบุรุษอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ดังนั้นหากมีการจัดพิธีหรือประเพณีต่างๆทางศาสนาพุทธ พี่น้องชาวมอญมักจะออกมาร่วมงานด้วยทุกครั้ง และเป็นสีสันของชุมชน เป็นการแสดงวิถีชีวิตสืบเนื่องกับการอยู่อาศัยรวมกลุ่มกัน จนก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคีของชุมชนได้เป็นอย่างดี และเพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นอันดีงามอีกด้วยครับ
ครับก็วันนี้ก็คืออีกวันหนึ่งนะครับของปี งบประมาณ58นะครับในส่วนของ การจัดงานประเพณีนะครับทำบุญเทโวของวัดตะกางนะครับก็วันนี้นะครับก็มีผู้คนมาร่วมนะครับมากมายนะครับหลายสัญชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยนะครับชาวมอญชาวพม่าและก็ชาวกัมพูชานะครับที่มาร่วม ทำบุญกันวันนี้นะสำหรับปีนี้ครับครับในส่วนของงานเทโวนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมนะครับของชาวไทยนะครับโดยเฉพาะตำบลตะกางเรานะครับก็อยากจะ ฝากเรื่องนี้นะครับให้สำหรับ น้องๆหนูๆนะครับหรือเยาวชนรุ่นหลังนะครับให้ถือเป็นประเพณีต่อไปนะครับวันนี้ก็ที่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็น ขบวนนางฟ้านางสวรรค์นะครับขบวนของเปรตนะครับอสุรกายนะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากน้องๆหนูๆนะครับในพื้นที่นะครับวันนี้ก็มากัน มากมายครับ